วางวางวางวัง,งวงวงเรือเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวัสดีครับผมก็จะมาสอนบันนี้ฮอปนะครับโดยบีมเอคันนี้อันดับ,ดรบแรกเราต้องยืนแล้วถกกางเกงขึ้นมาครับเราก็จำเห็นนะจากนั้นเราก็ยืนแล้วถีบบนไดปันด้านหลังครับจากนั efendim, ้นเราก็คุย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 กองตัวเองครับแล้วเราก็จะยกล้อนหน้าหน่อยครับจากนั้นเราก็ยืน แล้วก็ออกจากรถแล้วเราก็จับเบาะจับแฮนด์ับจับแฮนด์แล้วยกล้อหน้าขึ้นนะยกยงนี้ครับเออยกงนี้แล้วคุณนั่งรถตอบแล้วคุณก็ถอยหลังไปแล้วคุณก็ปั่นมา้นะาครับนะครับแบบยกล้อไยกยกล้อหน้าอย่างนี้นะครับแบบไม่เป็นไรมันนี่ฮับมามันง่ายครับเนี่ยจับเบาะต่อแล้วก็จับยกงนี้จับยกยงนี้ยกเรื่อยๆยกยกล้อหน้ายก โยกยกโยกเลยยกลงโยกขึ้นโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นปุ๊บๆอย่างงี้ยับันนีฮอปครับท่านอาจจะไม่รู้ครับจับแห้แล้วดึงขึ้นเงียบแล้วปุ๊บรอหลังมาครับครับจากนั้นคุณนั่งตอบนั่งตอบขี่แบบครับอย่างนี้ครับบันนีฮอปแต่มันข้ามท่อนไม้ไม่ได้ครับ เราต้องทําได้ดีกว่านี้ครับ <c oughs> นะครับท่านอาจา <c oughs> จะพอจะรู้กัน <c oughs> บ้างวันนี้เอมจะทาแบบนี้ครับ <c oughs> มันก็เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ <c oughs> สําหรับ Beam X <c oughs> ทั่วไป <c oughs> ซึ่งเมื่อเรายกล้อหน้าเราจะต้องทามันใดปั่นให้ประมาณนี้ครับแล <c oughs> ้วคุณก็เท้ากระดกแบบกระดกล้อให้ล้อหลังขึ้นหลังยกล้อหน้าในระยะเ <c oughs> วลาสั้นๆนะครับยกล้อหน้าค้างอะไยี้ค้างค้างค้าง คุณก็ปุ้ลงมาครับนะครับอเอาโอ้โหจะเบาอย่างี้ครับจะเบาไอ้ยกขึ้นนะเออยกขึ้นนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็ถือว่าง่ายครับแต่คนพังง่ายมันขี่ฟิกประจำนะครับาการยกแบบนี้ก็ดูจะยากหน่อยนะครับเพราะต้องอันดับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือยกล้อนหน้าแล้วมันหงายหลังเนะี่ยนะครับ ต้องพยายามเลี้ยงบอลล้านให้ดีๆนะครับเพราะคนภาคเคยหงายหลังมาแล้วพอวีมเอ็กเนี่ยนะครับถอยหลังถอยถอยถอยนะครับโอ้ครับคุณหลังยากล้อหน้าแล้วก็ต้องกระโดดแบบนี้ครับนะครับพอจะคุนยืนได้ไหมครับนะครับท่านี้บันนี้ฮอมนี้ก็เป็นท่ามรตฐานรับไว้ทำร้อยครอบร้อยประสิทธิ์ยี่งนี้ครับ นะครับพอจะรู้รับหลังจากนั้นนะพอวันนี้ฮอบเสร็จแล้วครับมมจะจับเบาะจับแผ่นเดิมครับจับเบาะจับแผนจากนั้นก็จะจะจุงรถมากดกล้องครับเออกดปุ๊บ